ธรรมชาติของฤดูฝน ฝนก็ตกเป็นประจำในช่วงนี้ เดือนนี้ก็เป็นต้นเดือนสิงหาคม 2568 พ.ศ. 2025 แต่ฝนตกช่วงนี้จะเป็นแบบฝนตกแดดออกบ่อยมากเลย วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ฝน